สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาอัปเกรดสัญญาณให้กับกล่อง PSI รุ่น S3 นะครับ เนื่องจากช่องนี้ช่อง 33 จะมีปัญหานะครับนี่ช่อง 32 มีปกตินะครับ มาย้ายมาช่อง 33 จะเริ่ม รู้สึกได้แล้วมันไม่ปกติ รอสักพักนึงมันจะขึ้น ว่าช่องรายการนะครับต้องเข้ารหัสนะครับมา แล้วก็มาที่การตั้งค่าเลยนะครับ เมนูปุ่มเมนูอยู่ตรงนี้นะครับมา เมนูกดไว้ที่เมนูปุ๊บ มาที่ตรงเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้มาเลื่อนได้ปกติเลยนะฮะมาตรงเครื่องมือ แล้วก็ เลื่อนลงมานะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู มาอัปเกรดทางดาวเทียม สัญญาณยังปกติสัญญาณแรงอยู่นะครับ ลงมาข้างล่างสุดเลยครับผม กดตรงคำว่าเริ่มนะครับ เรารวมข้อมูลอยู่นะครับ ตกลงที่จะอัปเกรดใช่ไหมใช่ครับ ตกลงกดโอเคเลย รอสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างนานอยู่แป๊บหนึ่ง รอไปสักครู่ เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ครับ ครับ นี่เตือนไว้ก่อนนะครับ ว่าอย่าไปยุ่งอะไร อย่าไปแบบไปปิดไฟปิดกล่องนะครับผม ขั้นตอนนี้อาจจะนานหน่อย แต่พอถัดมาจะเริ่มเร็วขึ้นครับ ในสังเกตไวขึ้นมากเลยครับ โอเคครับ โอเค กล่องกำลังรีบูตแล้วก็เริ่มเปิดกล่องใหม่เลยครับ แล้วรอสักครู่ ตอนนี้เริ่มมาปกติแล้วนะครับ
คือเนี่ยค่ะ
กดไปที่ช่อง 33 เลยครับเช็คดูอาการหน่อย
มันจะแบบว่ามองเห็นข้างล่างเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งอย่างที่บอกว่าวันนี้มากับ
และช่อง 3 ก็ดูได้ปกติแล้วนะครับผม
แก
ตอนนี้ปัญหาก็หายไปแล้วครับ ช่องอื่นก็ดูปกติเลยครับ เนี่ย แก้ไขมาเบื้องต้นนะครับแต่ถ้ามีปัญหาอะไรมากกว่านั้น หรือรู้สึกว่ากล่องมันเริ่มรวนนะครับ มาดูที่ร้านได้นะครับ